It open if we have border security.
The American, the American, oh, yeah,
If we don't have border security, Chuck, we're not going to keep it open.
I, I'm with you. I'm with you. We are going to have border security,
And it's the same border, you're bragging about what has been done.
effective border security.
ผมให้ดูคลิปนี้จะเห็นนะครับว่าการเมืองอเมริกาไม่เคยเละเทะขนาดนี้ครับ นี่เป็นการแลกเปลี่ยนวิวาทะต่อหน้ากล้องทีวี ต่อหน้านักข่าวระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กับผู้นำพรรคเดโมแครตสองคน ซึ่งมีความสำคัญมากต่ออนาคตการเมืองของทรัมป์ นั่นก็คือ วุฒิสมาชิกชักชูเมอร์ กับสสแนนซี่เพโลซี แนนซี่เพโลซีนี่กำลังเตรียมจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสภาล่าง ซึ่งผลจากการเลือกตั้งกลางเทอม พรรคเดโมแครตได้เสียงข้างมาก แปลว่าถ้าพรรคเดโมแครตจะขยับ หรือเดินเครื่องเล่นงานทรัมป์ก็เกิดขึ้นได้แหละ แต่ว่าที่ทรัมป์ เชิญ วุฒิสมาชิกชักชูเมอร์กับสส เพโลซีมาที่ทำเนียบขาวเนี่ยเพื่อจะต่อรองกันครับ และระหว่างต่อรองนี่แหละทะเลาะกันเละเทะเลย เพราะว่าทรัมป์บอกว่า งบประมาณเนี่ย เรื่องสร้างกำแพงตรงชายแดนกับเม็กซิโกเนี่ยจะของงบ ห้าพัน ล้านเหรียญ ก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท จำได้นะครับนี่เป็นคำมั่นสัญญาตั้งแต่หาเสียงแล้วบอกว่าต้องการสร้างกำแพงนี้ต้องการของงบรัฐบาล แต่ว่าสสเดโมแครตฝ่ายค้านบอก no ให้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นยังเก่งที่สุดให้ได้เนี่ย หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาททรัมป์บอก no ไม่เอา แล้วถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ย งบประมาณไม่ผ่าน คือสภาก็ไม่โหวตให้ แล้วทรัมป์บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็โอเค shutdown เลย shutdown ก็คือว่า รัฐบาลทั้งรัฐบาลเนี่ยหยุดทำงานเพราะไม่มีงบประมาณไม่มีเงินเดือนจ่าย ข้าราชการทั้งหลาย shutdown และเส้นตายคือ ยี่สิบเอ็ด ธันวานี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยถ้าหากไม่มีข้อตกลงระหว่างพรรคเดโมแครตกับทรัมป์นี่ถือว่า จะเป็นอัมพาต เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ สมัยโอบามาก็เคยเกิด แต่ว่าไม่มีใครกะอยากให้เกิดเพราะมันเกิดแล้วเนี่ยทุกคนจะเดือดร้อน พูดง่ายๆคือข้าราชการทั้งหลายแหล่ไม่มีเงินเดือนให้ครับ ที่ไม่มีเงินเดือนให้เพราะว่างบประมาณมันไม่ผ่าน และเส้นตายคือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่มันแปลกกว่านั้นก็คือว่าทรัมป์บอกว่า ผมจะภูมิใจมากเลย ถ้าผมตกลงกับคุณไม่ได้แล้วผมจะประกาศ shutdown รัฐบาล เอ๊ะทำไมประธานาธิบดีบอกว่าจะภูมิใจ ถ้าให้การทำงานของหน่วยราชการทั้งหมดเป็นอัมพาต ผมเชื่อว่าเพราะว่าทรัมป์เนี่ยหาเสียง ผมคิดว่าทรัมป์คิดว่าถ้ามีการ shutdown เกิดขึ้นเนี่ยทรัมป์ชี้นิ้วไปที่เดโมแครตเลย วันนี้พรรคฝ่ายค้านเป็นตัวการ เขาไม่ยอมผ่านงบประมาณของพวกท่าน ดังนั้นมันจึงกลายเป็นเรื่องของการที่ฝ่ายค้านจงใจกลั่นแกล้งไม่ให้รัฐบาลข้าราชการประจำทั้งหลายได้เงินเดือน แล้วห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ปิดหมดนะครับเพราะว่าไม่มีงบที่จะจ่ายสำหรับค่าน้ำค่าไฟอะไรด้วยซ้ำไป จะเกิดขึ้นได้ไหมไม่มีใครรู้ แต่ว่านี่เป็นประเด็นสำคัญมากเพราะว่ามันเท่ากับว่าทรัมป์เนี่ย จะใช้การเมืองแบบ ฟ้องชาวบ้านตลอด คลิปที่ผมให้ดูเนี่ย เป็นคลิปที่อัดเสียงได้ยินชัดเจนนะครับ ว่าทรัมป์พูดว่าอย่างไร และฝ่ายของสสเพโลซี่ว่าอย่างไงสสเพโลซี่บอกว่านี่ท่านประธานาธิบดี ท่านเนี่ยคุมเสียงข้างมากในวุฒิสภา ท่านคุมเสียงในสภาท่านคุมเสียงในทำเนียบรัฐบาล ท่านสามารถจะแก้ปัญหานี้ได้หรือป้องกันปัญหาไม่ให้มีการ shutdown ได้ แต่ถ้าท่านไม่ทำเราจะเรียกมันว่าเป็นทรัมป์ shutdown ทรัมป์บอกฮะทรัมป์ shutdown เลยเหรอ อันนี้แหละที่ฝ่ายเดโมแครตรู้ว่าเป็นจุดอ่อน เพราะถ้าเกิด shutdown เนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครโทษใคร ฝ่ายทรัมป์ก็ต้องโทษเดโมแครต ฝ่ายเดโมแครตก็ต้องโทษทรัมป์ ท้ายที่สุดนะมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีคราวหน้าอีกสองปีข้างหน้าด้วย แต่ที่มันแปลกก็คือว่าขณะที่เถียงกันและก็เป็นข่าวภาพชัดเจนออกไปเนี่ยทรัมป์ไม่พยายามที่จะบอกว่าเอาละพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราปิดประตูคุยกันดีกว่า ก็ปล่อยให้นักข่าวอัดเทปนี้ต่อไป ขณะที่สสเพโลซี่และวุฒิสมาชิกชูเมอร์ซึ่งเป็นพรรคเดโมแครตเนี่ยบอกว่าเอางี้ละกัน เราเดี๋ยวคุยกันใหม่แล้วคุยกันเฉพาะวงในแล้วกันไม่ต้องไปออกข่าวไม่ต้องไปอัดเทปหรือว่าไม่ต้องไปถ่ายทอดสดหรอกทรัมป์ไม่สนใจ ดูสีหน้าท่าทางทรัมป์เนี่ยคล้ายๆกับว่าพร้อมที่จะปะทะเผชิญหน้าและพร้อมจะจะมีการ shutdown การที่ shutdown เกิดขึ้นเนี่ยโดยที่ฝ่ายบริหารคือทำเนียบขาวกับฝ่ายสภาตกลงกันไม่ได้เนี่ย เป็นเรื่องที่ปกติ แต่ว่า ปกติจริงๆก็คือต้องตกลงกันให้ได้ก่อนเส้นตาย เส้นตายนี่คือยี่สิบเอ็ดธันวานี้ ซึ่งก็คือใกล้คริสต์มาสวาดภาพดูสิครับว่า หน่วยราชการทั้งหลายของสหรัฐถูก shutdown คือเป็นอัมพาตในช่วงคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสเงินเดือนไม่ได้ เงินที่ควรจะเอามาเพื่อจะซื้อของฉลองคริสต์มาสปีใหม่ก็ไม่ได้ ต้องจนกว่าทรัมป์จะตกลงได้กับเดโมแครต มันก็เป็นเรื่องวิกฤตทางการเมืองจริงๆครับ แต่ทรัมป์ที่ทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เนี่ย ก็เพราะว่าทรัมป์ต้องการให้เห็นว่าเขาเป็นคนแข็ง เขาเป็นคนไม่ยอม ที่จะให้เดโมแครตมาคุกคามข่มขู่กดดัน แต่ขณะเดียวกันสสของเดโมแครตที่นำโดยนี่แหละวุฒิสมาชิกชัคชูเมอร์กับสสแนนซี่เพโลซีเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกัน ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางทรัมป์เนี่ยหาเรื่องเองทรัมป์อยู่ดีๆมาของงบประมาณตั้ง ห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยเพื่อไปสร้างกำแพงทั้งๆที่ก็ไม่แน่ใจว่าจะป้องกัน ปัญหาอาชญากรปัญหายาเสพติดอย่างที่ทรัมป์อ้างหรือเปล่า แต่ทรัมป์รู้ว่าเนี่ยคือจุดหาเสียงของเขา ฉะนั้นทรัมป์จะต้อง อย่างน้อยที่สุดแสดงให้เห็นว่าก็จะไม่ยอมถอยเรื่องนี้เป็นอันขาด นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะให้เห็นเพราะว่ามันสะท้อนถึงการเมืองที่เน่าขึ้นทุกวัน ในอเมริกา มันทำให้เราเห็นนะครับว่าทรัมป์นี่จะพยายามเล่นเกม ตลอดเวลา ทั้งหมดนี่ที่ทะเลาะกันเนี่ย สิบสามนาทีที่เป็นเทปนะครับ และเทปนี้คนดูทั่วประเทศ มันเหมือนเด็กทะเลาะกันนะ มันเหมือนเด็กนักเรียนสองกลุ่ม ที่ตกลงไม่ได้แล้วก็ทะเลาะชี้หน้ากัน เพียงแต่มันไม่ถึงขั้นท้าชกตีชกต่อยเท่านั้นเองครับ แต่ว่าภาษาที่ใช้สีหน้าท่าทาง ต่างคนต่างดื้อรั้นเนี่ยมันชัดเจนว่านี่มันเป็นการปกครอง แบบสหรัฐประชาธิปไตยแบบสหรัฐจริงหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นประชาธิปไตยเป็นตัวอย่างของคนอื่นได้อย่างไร นี่คือเรื่องที่ทำให้ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้ว เศร้าครับ อเมริกาก็เศร้า คนทั่วไปอย่างพวกเราที่ดูก็ไม่เชื่อว่ามาตรฐานการเมืองสหรัฐเนี่ยมันจะย่ำแย่ได้ถึงขนาดนี้ครับ แต่อย่าลืมว่าวิกฤตของทรัมป์กำลังมีอีกด้านหนึ่งแล้วก็อาจจะแรงกว่าก็คือเรื่อง impeachment เพราะว่ามีการตั้งข้อหาโดยอัยการสูงสุดของอเมริกาแล้วบอกว่าทรัมป์เป็นคนสั่ง ให้ทนายส่วนตัวไมเคิลโคเฮนไปจ่ายเงินให้กับผู้หญิงสองคน ที่ออกมากล่าวหาว่าทรัมป์มีเพศสัมพันธ์ผิดปกติกับข่าวแบบพวกเธอทรัมป์ก็บอกให้ไมเคิลโคเฮนไปจ่ายตังค์ปิดปากผู้หญิงสองคนนี้เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงหาเสียง ก่อนจะเป็นประธานาธิบดี ไมเคิลโคเฮนก็ยอมรับ กับ อัยการอิสระว่าจริง แต่เขาโยนให้ทรัมป์บอกทรัมป์เป็นคนสั่งการให้ทำในข้อหาของกรรมการอิสระต่อไมเคิลโคเฮนก็ยืนยันว่าทรัมป์เป็นคนสั่ง ถ้าทรัมป์เป็นคนสั่งจริงตามนี้ทำผิดกฎหมายนะครับ คำถามใหญ่ก็คือว่าอย่างนี้เนี่ยทรัมป์จะต้องถูกลงโทษหรือไม่ มีบางคนตีความรัฐธรรมนูญอเมริกาว่าประธานาธิบดีที่ยังนั่งอยู่ในตำแหน่งเนี่ย ถูกฟ้องไม่ได้ ต้องให้พ้นก่อน แต่อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ประธานาธิบดีเนี่ยไม่มีอภิสิทธิ์ถึงขนาดนั้น ถ้าทำผิดกฎหมายจริงมีหลักฐานจริงต้องฟ้องได้ อีกฝ่ายหนึ่งไปโดนเลยครับบอกว่า พรรคเดโมแครตซึ่งตอนนี้มีเสียงข้างมากในสภาล่างเนี่ย ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะ impeach ซึ่งก็แปลว่าไต่สวนเพื่อถอดถอนทรัมป์ ในสภาล่างเสียงพอครับสำหรับเดโมแครตเกินครึ่งครับ แต่พอโยนขึ้นไปที่วุฒิสมาชิกซึ่งต้องได้อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่พอ ไม่พอเพราะว่าเสียงข้างมากยังเป็น Republican แต่ก็ไม่แน่นะครับ Republican อาจจะแปรพักก็ได้ Republican ที่เป็นห่วงตัวเองอีกสองปีข้างหน้าเลือกตั้ง จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนหรือเปล่าเนี่ยก็จะไม่เอากับทรัมป์ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็เริ่มมีข่าวรั่วออกมาแล้วครับว่าตอนนี้ทรัมป์เป็นห่วง ว่าจะโดน impeach ถ้าโดน impeach ก็แปลว่าต้องออกนะครับ จะออกแบบไหนออกแบบนิกสันคือชิงลาออกก่อน หรือจะออกแบบ ไป ตั้งกระบวนการเลยซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นในอเมริกาเพราะว่าบิลคลินตันก็เคยโดนเหมือนกัน สภาล่างก็ผ่านแต่สภาบนไม่ผ่าน ก็เลย ตกไป แต่กรณีทรัมป์นี่หลายคนเชื่อว่าถ้าเกิดมีการขับเคลื่อนอย่างนี้จริงเนี่ย พรรครีพับลิกันไม่น้อยก็จะไม่ยอมทรัมป์ ก็จะโหวต impeach คือลงโทษไล่ทรัมป์ออกโอ้โห เรื่องใหญ่ ข่าวที่รั่วออกมาในสื่อบางสื่อในอเมริกาบอกว่าทรัมป์เริ่มจะหนาวหนาวแล้วล่ะ เพราะทรัมป์เริ่มเห็นว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าการสอบสวนนี้ยังยังไม่โยงรัสเซียว่าเข้ามาโยงใยเข้ามาเกี่ยวพันกับทรัมป์เนี่ยซึ่งทรัมป์ก็พูดตลอดเวลาเขียนทวิตตลอดเวลาว่า no collusion ไม่มีการสมรู้ร่วมคิดกับรัสเซียแต่นั่นคนละประเด็นกัน ประเด็นที่คุณกำลังมองก็คือว่าประเด็นที่อัยการอิสระบอกว่าทรัมป์สั่งการให้ทนายส่วนตัวไมเคิลโกเฮนไปจ่ายเงินให้กับผู้หญิงสองคนนี้เพื่อปิดปาก นั่นไม่เกี่ยวกับเรื่องรัสเซียครับ และนั่นแหละอาจจะเป็นจุด ที่ฟ้องหรือดำเนินคดีกับโดนัลด์ทรัมป์ได้ พอข่าวนี้ออกมาว่าทรัมป์เริ่มจะหนาวเรื่องนี้หรือเริ่มจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้เนี่ยทรัมป์ออกมาปฏิเสธบอก no เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการ impeach ประธานาธิบดีที่ ทำงานดี และที่ทำให้เศรษฐกิจดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นไปไม่ได้ทรัมป์อ้างข้อนี้นี่มันอยู่นอก เหตุผลนอกกติกาเลยนะครับเพราะไม่มีเกี่ยวกัน ประธานาธิบดีคนไหนจะเก่งขนาดไหนทำเศรษฐกิจได้ดีขนาดไหนถ้าทำผิดกฎหมาย หรือทำผิดรัฐธรรมนูญ ก็ต้องเจอกับประเด็นของการถูก impeach ได้ นี่คือเรื่องใหญ่ ที่ผมเล่าให้ฟังนี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องล่าสุดที่เกิด และก็กำลังจะทำให้เป็นเรื่องวิกฤตสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ ตอนนี้วิกฤตระดับโลกเลยนะครับ ที่ฝรั่งเศสก็คือประธานาธิบดีอิมานูเอล มาครอง ซึ่งมีการประท้วงเผาบ้านเผาเมืองจนกระทั่งมาครองต้องออกมาขอโทษประชาชนทำนองนั้นว่าผมก็มีส่วนรับผิดชอบต่อความโกรธแค้นของประชาชนที่รู้สึกว่าสวัสดิการตัวเองนั้นเสียหายไปเพราะการขึ้นภาษีน้ำมันก็ดีการลดสวัสดิการคนแก่ก็ดี ก็เลย ประกาศขึ้น เงินเดือนขั้นต่ำ ให้กับคนงานฝรั่งเศส และเลิกภาษีน้ำมันเลิกการลดสวัสดิการของคนมีอายุ นี่คือการถอยของมาครองไม่รู้ว่าจะแก้วิกฤตได้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีอังกฤษครับเทเรซาเมย์ก็ถอยหนึ่งก้าวเรื่อง Brexit เพราะว่ารู้ว่าสภาถ้าโหวตเมื่อไหร่แพ้เมื่อนั้น เพราะว่าร่างการตกลงไปเจรจากันกับ อี ยู ของเทเรซาเมย์นั้นเนี่ยสสส่วนใหญ่รวมทั้งสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟของเธอด้วยไม่เอาครับ ไม่เอานี่ตกปั๊บเธอต้องลาออกหรือเธอต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลยนะครับ เธอก็ไม่กล้าก็เลยถอยไปบอกว่าเอาละยังไม่โหวตจะกลับไปเจรจารายละเอียดกับ อี ยู ใหม่ ก็ซื้อเวลาไป เพราะเส้นตายอยู่ที่ยี่สิบเก้ามีนาคม สองปีแล้วนะครับหลังจากที่มีประชามติของประชาชนให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปเจรจากันมาสองปีตอนนี้เส้นตายอยู่ที่ยี่สิบเก้ามีนาและถ้าไม่ผ่าน สภาภายในยี่สิบเก้ามีนาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอังกฤษ ในสหภาพยุโรปนั่นเป็นวิกฤตของอังกฤษวิกฤตของทรัมป์เป็นวิกฤตที่สามฉะนั้นเรามีผู้นำโลกสามคนที่กำลังเจอวิกฤตทรัมป์เทเรซาเมย์และมาครอง ส่วนทรัมป์นั้นกำลังที่จะ เข้าสู่โหมดของการที่ดิ้น ดิ้นเต็มที่เลยครับ ดิ้นเรื่องของงบประมาณ ก็สู้กับเดโมแครต ว่า ถ้าไม่ให้งบประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญ เพื่อสร้าง กำแพงตรงชายแดนกับเม็กซิโกทรัมป์จะ shutdown รัฐบาล คือปิด การทำงานของหน่วยราชการจนกระทั่งเจรจากันสำเร็จ ไม่มีใครอยากให้เกิด shutdown เพราะว่าเกิด shutdown ทุกคนเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนก็จะชี้หน้าว่าเป็นพรรคเดโมแครตเป็นทรัมป์เป็นใครซึ่งต่างฝ่ายต่างก็จะชี้นิ้วเหมือนเดิมคือถ้าไม่ใช่พวกฉันก็เป็นอีกพวกหนึ่ง แต่ทรัมป์บอกว่า I am proud ผมจะภูมิใจมากเลยถ้ามี shutdown เพราะว่านี่แหละพวกคุณทำยังไม่มีประธานาธิบดีคนไหนในประวัติศาสตร์อเมริกัน ที่กล้าพูดว่าฉันจะภูมิใจมากถ้าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนทั้งหลาย เดโมแครตก็ไม่ยอมครับ สองคนเนี่ยผู้นำเดโมแครตทั้งพรรค ทั้งในสภาล่างและสภาบนเนี่ยก็มานั่งคุยกับทรัมป์ในทำเนียบขาว กล้องทีวีวิ่งอยู่ ก็ทะเลาะกันให้เห็นเลยทรัมป์บอกไม่เอาผมไม่ยอมคุณ เพโลซี่กับชูเมอร์ก็บอกว่าถ้าคุณไม่ยอมเราก็จะไม่มีทางตกลงกันได้ทรัมป์บอกโอเคอย่างนั้นผมก็ shutdown รัฐบาลไปเลยปิดไปเลยให้ไม่รู้กันไป ต่อรองกันอย่างนักเลงครับแต่นักเลงแบบนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับคนทั้งหลาย มากมายนะ ดังนั้นทรัมป์จะเจอ impeach หรือไม่จะมีการ shutdown หรือไม่รู้ก่อนคริสต์มาสนี้ครับและถ้า shutdown จริงแล้วก็เป็นเรื่องน่าอับอาย ของอเมริกาทั้งประเทศจริงๆจะเกิดหรือไม่คอยดูครับตกลง shutdown อเมริกา Brexit อังกฤษและ เสื้อกั๊กเหลืองที่ฝรั่งเศสกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องตามอย่างใกล้ชิดทุกฝีก้าวทีเดียวครับขอบคุณครับ